สวัสดีครับ
ครับอยู่กับผมช่องเสี่ยภพดั้มซิ่งนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้อยู่กับเจ้าแคทเปล่านะครับ
ครับ
313 D T U J
มาดูคนรีวิวนะครับ
T2 T T นะครับ
พอที่นี่มาไปคุยจอดพอไม่คุยทั้ง เต็งเนี่ยก็น้องกิน
โอ้เราอะนี่ทีมงานเรามาขนแบบลื่นๆนะ
โอ้พี่ขนาดโยกใช่ปะ
เดินตามเขาก่อนนะครับผม เฟิร์สเอาหมวกมานั่นมาใส่หน่อย ปลาเต้าปลาหมู ส่งเจ้าพ่อ มารับชมกันต่อครับ ฝนตกครับเมื่อคืน ต้องทำทางก่อน ไม่รู้จะวิ่งได้หรือเปล่านะวันนี้โอ้โห แฉะมากเลยพี่น้องดูอะ น้ำเต็มบึ้บเลยครับ มีลื่นครับงานนี้มีลื่น แหมเจ้าแคทเทอร์พิลานี่สุดยอดจริงครับ เอ้ตัวนี้น่าจะ100 แรงม้านะนี่313ดูทรงบุ้งกีครับ ไม่เหมือนใครครับผม เหมือนเขี้ยวเลยอะแบบบุ้งกีเหมือนฟันอะ สุดๆนี่ครับรหัสแคทครับเอาไว้เจาะดินแข็งโดยเฉพาะ ท่านใดที่สนใจแคทเทอร์พิลาก็ จัดสั่งจัดซื้อได้นะ เร็วแรงทะลุนรก เรื่องกำลังนี่สุดๆครับ ในบรรดารถขุดนี่แคทนี่ เรียกได้ว่าแรงม้าจะสูงกว่าเพื่อนนะ เพราะว่า มันสามารถ เจาะดินแข็ง ได้ดี ก็แล้วแต่คนชอบครับผม แล้วแต่จะใช้เลย อยากเร็วก็โกเบ อยากเจอดินแข็งก็แคท เอาแบบพอดีพอดีก็โฮมัสุ <laughs> แต่ก็ทำงานได้ใกล้เคียงกันหมดนะ นี่ครับผมเริ่มโอ้ แหม่น่าจะวิ่งได้นะดูจาก เสียงแล้ว ฟังจากเสียงแล้วดินแข็งครับผม แต่ว่าน่าจะมีลื่นนะ เอาหน้าดินออกครับ เวลารถวิ่งมันจะได้ไม่ลื่น งานบ่อนี่เขาจ้างคนขับ ลูกละ 3,000 นะ ไร่ละ 3,000 คนขับนี่บอกสบายเลยครับได้ขับแคท คันใหม่ แอร์เย็นเจี๊ยบ สุดๆครับคันนี้ ก็รหัสแคทก็จะมีราคาที่ สูงกว่าเพื่อนหน่อยๆครับ ก็แรงม้าก็จะสูงกว่าเพื่อนครับก็ <laughs> สูงหมดแหละ ประหยัดน้ำมันครับ เครื่องยนต์4สูบนี่ประหยัดน้ำมันอยู่แล้ว ก็แล้วจะตั้งแล้วแต่จะตั้งปั๊มเอานะ วันนี้ก็อยู่กับทีมงานบุญอยู่เจริญทรัพย์ครับ เสี่ยมเมือง โอ้เสียงแกนิ่มจริงๆครับคันนี้ สุดจัดไปเลย บุงกีเริ่มจะมีเสียงแล้วนะ ออกมาแรกๆนี่บุงกีแน่นเปรี้ยครับไม่มีเสียงแม้แต่นิดเดียว นี่ก็รถเริ่มใช้งานครับผม มันก็มีเป็นธรรมดาเพราะว่า ขุดลึกครับเจอแต่ของแข็ง ข้อตรงข้อต่อนี่ก็ต้องมีสึกหรอกันบ้าง ดาวมา700,000ครับ ก็ส่งงวดเดือนละเท่าไหร่ เดือนละ 50,000 กว่านะส่งงวด 50,000 หรือ 60,000 นี่แหละ ผมก็จำไม่ค่อยได้นะ <laughs> ออกมาฤดูฝนก็เอามาขุดงานโคกหนองนาอย่างเดียวแหละครับ ว่าขุดอย่างอื่นน่าจะลำบาก งานดินฤดูนี้ก็ แทบไม่มีเลยครับ เขาทำนากันหมดแล้ว สวยงามตามท้องเรื่องครับผม ทำทางให้รถดำวิ่งนะ นี่ครับ งาน3ไร่นะ ตรงนี้ก็เจาะให้ได้8เมตร นี่8เมตรนี่โอ้โหลึกสุดขั้วครับ อันนี้ได้แค่2เมตรเองนะนี่2เมตร ขาดอีก6เมตร ก็จบงานนี้ก็ ลุยแต่โคกน้องนาตลอดครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับ